สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรวรรณ พลภักดีหรือครูเอนั่นเองนะคะ เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องนิทานทองอินตอนนากพระโขนงที่สองกันนะคะนักเรียน
ประวัติผู้แต่ง นิทานทองอินตอนนากพระโขนงที่สอง เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่สมัยเป็นมกุฎราชกุมาร โดยทรงพระราชนิพนธ์รหัสคดีชุดนิทานทองอิน ลงพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารทวีปัญญา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยใช้พระนามแฝงว่านายแก้วนายขวัญ นิทานทองอินไม่เพียงแต่เป็นนิยายสืบสวนเรื่องแรกของพระองค์ หากยังเป็นรหัสคดีที่มีตัวละครต่อเนื่องชุดแรกของไทยด้วย จึงอาจจะถือได้ว่าเป็นวรรณกรรมไทยในแนวรหัสคดี ซึ่งได้รับอิทธิพลจากวรรณกรรมตะวันตก เรื่องเชอร์ล็อกโฮม รายละเอียดของเนื้อหาเป็นการปรับประยุกต์เข้ากับวิถีชีวิตแบบไทยๆในยุคนั้นๆได้อย่างกลมกลืน สำหรับนักอ่านปัจจุบันอาจจะติดขัดกับสำนวนภาษาที่ไม่คุ้นเคยไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอ่านยากจนถึงกับสะดุด และน่าจะได้รับอรรถรสของวรรณกรรมเรื่องนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ตัวละครที่ปรากฏในนิทานทองอิน หนึ่ง นายทองอิน นายทองอินทำอาชีพเป็นนักสืบ เป็นคนที่มีสติปัญญาไหวพริบ มีความรู้ ซึ่งไม่มีผู้ใดทราบว่าเขาเป็นนักสืบ คล้ายพลตระเวนลับที่คอยสืบข่าวต่างๆให้กับทางราชการ สอง นายวัด เพื่อนสนิทของนายทองอิน เป็นผู้เล่าเรื่อง เนื่องจากนายวัดเป็นผู้ช่วยของนายทองอิน ทำให้นายวัดรู้เรื่องราวของนายทองอิน และสามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับตัวละครได้เป็นอย่างดี สาม นายเปรม เป็นเพื่อนบ้านของนายพันโชติ และเป็นบิดาของเจ้าปลิก สี่ นายพันโชติ เป็นกำนันที่มีฐานะปานกลาง เป็นบิดาของนายชมและนายชื่น มีภรรยาชื่อนาค ซึ่งเสียชีวิตแล้ว ห้า นางนาค ภรรยาของนายพันโชติ เป็นมารดาของนายชมและนายชื่น หก นายชม บุตรชายคนโตของนายพันโชติกับนางนาค เจ็ด นายชื่น บุตรชายคนเล็กของนายพันโชติกับนางนาค แปด เจ้าปริก บุตรของนายเปรม นิทานทองอินตอนนากพระโขนงที่สอง เมื่อสองสามปีที่ผ่านมามีข่าวลือเกิดขึ้นว่าเกิดมีปีศาจดุขึ้นใหม่ที่บางพระโขนง บางคนบอกว่าปีศาจนี้ก็คือนางนาค ได้กลับมาเที่ยวหลอกหลอนคนใหม่ บางคนก็บอกว่าเป็นปีศาจที่ชื่อนาคเหมือนกัน แต่ภายหลังพบว่าปีศาจนี้มีคนเห็นอยู่ใกล้ๆบ้านของนายพันโชติ ภรรยาของนายพันโชติมีชื่อว่านาคได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณปีเศษ นายพันโชติและนาคมีบุตรชายอยู่ด้วยกันสองคน คือนายชมกับนายชื่น นายพันโชติคิดจะมีภรรยาใหม่ แต่ก็ไม่มีใครกล้า เพราะรู้ว่าผีนางนาคที่อยู่บ้านจะได้มาหลอกหลอนผู้คน และตอนมีชีวิตอยู่นางนาคเป็นคนที่ขี้หึงมาก ในขณะเดียวกัน นางนาคก็ได้เที่ยวมาหลอกหลอนผู้คน มักมาปรากฏตัวให้คนเห็นอยู่เสมอ หลังจากที่นายทองอินได้ทราบข่าว ก็นึกอยากที่จะสืบเลยคิดสนุกสนุกจึงชวนนายวัดไปเป็นเพื่อนที่บางพระโขนง เพื่อสืบเรื่องแม่นาคพระโขนง นายทองอินและนายวัดเมื่อไปถึงบางพระโขนง ก็ได้ไปสอบถามเพื่อนบ้านของนายพันโชติ คือนายเปรม นายเปรมเล่าให้นายทองอินฟังว่า นายพันโชติมีบุตรสองคน คือนายชมและนายชื่น นายชมเป็นเพื่อนกับลูกของนายเปรมที่ชื่อว่าเจ้าปริก มักจะชวนกันไปดูผีในเวลากลางคืน นายชมอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี ส่วนนายชื่นจะอ่อนกว่าสองปี หลังจากนั้นนายทองอินและนายวัดก็ได้ไปที่บ้านของนายพันโชติเพื่อสอบถามเรื่องราว ก็ได้ความว่านายพันโชติเคยเห็นผีนางนาคปรากฏตัวอยู่บริเวณใต้ถุนเรือน และบริเวณคอกควาย หลังจากนั้นนายทองอินได้ฟังเรื่องจากนายพันโชติ ก็ทำให้คิดไตร่ตรองเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงไม่เชื่อว่ามีผีนางนาคเกิดขึ้นจริง จึงวางแผน แนะนำนายพันโชติว่านายวัดเป็นหมอปีศาจ ซึ่งนายวัดเองก็ตกใจในขณะนั้น นายวัดก็ต้องยอมตามน้ำไปก่อน ส่วนนายพันโชติให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ นายทองอินคิดแผนต่อไปอีกว่า จะต้องหาอุปกรณ์ในการทำพิธีไล่ปีศาจ โดยให้นายพันโชติและนายชมช่วยไปหาอุปกรณ์ที่จำเป็น ประกอบไปด้วยน้ำกลางแม่น้ำหนึ่งเจาะ เทียนขี้ผึ้งขอจากพระหนึ่งเล่ม สายสิญจน์กลุ่มหนึ่ง และหญ้าคากำมือหนึ่ง เหตุผลที่หาของทำพิธีไล่ปีศาจนั้น เพื่อต้องการให้นายพันโชติและนายชมได้ออกจากบ้าน ในระหว่างนั้น นายทองอินก็หาจังหวะเพื่อสำรวจบ้าน ตลอดจนห้องต่างๆที่มีทั้งหมด ทำให้นายทองอินรู้ว่าใครเป็นผู้วางแผนปลอมตัวในครั้งนี้ จึงคิดวิธีวางแผนจับตัว พอนายพันโชติและนายชมกลับมาหลังจากที่หาของทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมทำพิธีในช่วงกลางคืน เมื่อถึงเวลากลางคืนนายวัดกับนายทองอิน ก็ทำทีให้นายพันโชติและบุตร เข้านอน และกำชับนักหนาว่าหากได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ไม่ต้องออกจากห้อง เมื่อตกกลางคืน ขณะที่นายทองอินกับนายวัดรอผีอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเทน้ำซ่า นายวัดไม่รอช้ารีบลงเรือนไปทางโอ่งน้ำเห็นผู้หญิงแต่งตัวตามที่นายพันโชติเล่ากำลังหิ้วปี๊บน้ำเดินมาจากคู ผู้หญิงคนนั้นเมื่อเห็นก็รีบวิ่งเข้าใต้ถุนบ้าน และในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงครางฮือฮืออีกฟากหนึ่ง นายวัดจึงตัดสินใจวิ่งข้ามสะพานอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันปีศาจก็ไม่ได้หนีเพราะคิดว่านายวัดจะไม่กล้าไล่จับ ทำให้นายวัดจับตัวได้ นายทองอินเป็นผู้จับผีที่อยู่ใต้ถุนเรือน เมื่อจับผีปลอมทั้งสองได้แล้ว ปรากฏว่าผีที่อยู่ใต้ถุนเรือนก็คือนายชม ส่วนผีที่อยู่อีกฟากหนึ่งก็คือนายปริก ลูกของนายเปรมนั่นเอง นายทองอินได้สอบถามเหตุผลของนายชมที่ปลอมตัวเป็นผี จึงได้ความว่าอยากกินขนม อยากสนุก ไม่อยากให้พันโชติมีภรรยาใหม่
เรามาสรุปความรู้กันนะคะ นักเรียนสรุปความรู้นิทานทองอินเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีลักษณะสมจริงเหมือนกับนวนิยายเรื่องราวตอนนากพระโขนงที่สองนี้เป็นการสืบสวนหาความจริงเกี่ยวกับผีนางนาคที่บางพระโขนงโดยนายทองอินกับนายวัดดำเนินเรื่องโดยการเล่าและการสนทนาให้ผู้อ่านติดตาม คิดตามเหตุการณ์ นายทองอินซักถามนายเปรมและพันโชติจนสามารถจับคนที่ปลอมเป็นผีได้สำเร็จ เหตุการณ์จึงจบลง เรื่องนี้ให้ทั้งความสนุก เพลิดเพลิน กระตุ้นความคิดและมีข้อคิด หลายประการที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างดี ซึ่งผู้อ่านควรค้นหาด้วยตนเองนะคะ มาดูกันนะคะว่านักสืบคือใคร นักสืบมีหน้าที่สืบหาข่าวหรือค้นหาความจริงในสิ่งที่ผู้ว่าจ้างอยากรู้ ซึ่งมักเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับบุคคล นักสืบจะทำงานเป็นทีมและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ต้องมีความอดทนเพราะอาจ ต้องเฝ้าดูบุคคลเป้าหมายเป็นวันๆ ต้องมีไหวพริบดีช่างสังเกตจดจำ คล่องแคล่วฉลาด มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดี และใช้เทคโนโลยีเก่ง ปัจจุบันมีสื่อหลายแขนงที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างกว้างขวาง ข้อมูลบางอย่างถูกปรุงแต่งตามความคิดของผู้เผยแพร่เป็นทอดๆ จนผิดเพี้ยนไปจากความจริง ซึ่งอาจทำให้ผู้หลง ผู้ที่หลงเชื่อตื่นตระหนก ได้รับความเดือดร้อนและสังคมเกิดความเสียหายดังนั้น เมื่อได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ต้องใช้วิจารณญาณ คิดไตร่ตรองและตรวจสอบความจริงจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะนักเรียน มาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะนักเรียน แม่นากพระโขนงนะคะ แม่นากพระโขนงเชื่อกันว่าเป็น ชื่อหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเสียชีวิตไปเพราะคลอดบุตร และวิญญาณเที่ยวหลอกหลอนจนเป็นที่เลื่องลือ เรื่องราวของแม่นากพระโขนงมีดังนี้ นางนาคกับนายมากเป็นสามีภรรยากัน อาศัยอยู่แถบปากคลองพระโขนง ต่อมานางนาคตั้งท้อง พอดีช่วงเวลานั้นนายมากถูกเกณฑ์ทหาร หลังจากนายมากไปเป็นทหารแล้วไม่นาน นางนาคก็คลอดลูกตายทั้งกลม ศพของนางนาค ถูกนำไปฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่ที่วัดมหาบุตร หลังจากนั้นผีนางนาคก็เริ่มแผลงฤทธิ์ โดยมีโดยบีบคอหมอผีที่จุดเทียนมาลนคางนางเพื่อเอาน้ำมัน พรายจนตายคามือ ต่อมาก็ไปเที่ยวหลอกชาวบ้านละแวกนั้นบ่อยๆ จนชาวบ้านกลัวกันมาก พากันดับไฟเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำทั้งหมู่บ้าน ที่กลัวมากจนอพยพไปอยู่ที่อื่นก็มี ความดุร้ายของผีนางนาคทำให้คนพยายามหาหมอผีมาปราบอยู่เนืองๆ แต่ก็ไม่ สำเร็จสักรายฝ่ายนายมากเมื่อได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ก็รีบกลับมาหาภรรยาทันที ในขณะที่อยู่กับภรรยาภรรยานั้น แม้จะมีใครต่อใครบอกว่านางนาคตายไปแล้ว แต่นายมากก็หาได้เชื่อไม่ จนมารู้ด้วยตัวเอง ในขณะที่นอนอยู่กับนางมาก เพราะเห็นหน้าภรรยาตัวตัวเองกำลังเน่าเฟะ นายมากจึงหนีนางนาคไป ผีนางนาคก็พยายามตามไปหาสามีจะให้กลับมาอยู่ กับตัวเองให้ได้ ท้ายที่สุดนายมากได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์ผู้มีคาถาอาคมขลัง ช่วยปราบผีนางนาคและจับวิญญาณใส่หม้อไปถ่วงน้ำได้สำเร็จ เรื่องนางนาคนี้ยังเป็นที่สงสัยมาจนถึงปัจจุบัน และยังหาข้อยุติไม่ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้น ฝ่ายที่ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงก็อ้างว่าเรื่องนี้หาหลักฐานที่แน่นอนมายืนยันไม่ได้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงก็อ้างว่ามีพยานบุคคลเป็นหลักฐานนั่นเองนะคะนักเรียน ครูมีกิจกรรมชวนทำให้นักเรียนด้วยนะคะ วันนี้ให้นักเรียนจัดทำสมุดคำศัพท์น่ารู้ เรียนรู้คำนำไปใช้ในหน้า หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ และอ่านถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาในหน้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด โดยส่งเป็นคลิปวิดีโอมาในไลน์ชั้นป หก นะคะ เฉพาะอ่านถ้อยคำล้วนต้องศึกษาในหน้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด นะคะนักเรียน มาทำงานลงในสมุดกันนะคะนักเรียน นิทานทองอินมีลักษณะเด่นอย่างไร เพราะเหตุใดจึงไม่มีหญิงใดกล้าเป็นภรรยาพันโชติหลังจากที่นางนาคถึงแก่กรรม นายทองอินมีหลักฐานในการคิดอย่างไรจึงมั่นใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพันโชติไม่ใช่ผี หนังสือที่ลงนามว่านาคพันยา ถึงพันโชติมีใจความว่าอย่างไร พันโชตินำสิ่งใดมาต้อนรับแขกเหมือนหรือต่างกับปัจจุบันอย่างไรบ้าง นายทองอินมีเหตุผลอะไรจึงบอกพันโชติว่านายวัดเป็นหมอปีศาจ นายทองอินแนะนำพันโชติให้เตรียมจัดหาอะไรบ้างเพื่อทำการไล่ผี ในที่สุดนายทองอินและนายวัดทราบความจริงว่าอย่างไร พันโชติทราบหรือไม่ว่าผีนางนาคไม่มีจริงเพราะเหตุใด จบหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องนิทานทองอิน ตอนนากพระโขนงที่สองแล้วนะคะ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอการอ่านในหน้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด มาให้ครูด้วยนะคะ พบกับครูเอใหม่คาบหน้าสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ